เรียกได้ว่ามาแรงแซงโค้งมากค่ะ แฟนๆเฝ้าติดตามเป็นจำนวนมาก เพื่อชมความน่ารักและความช็อต feel แบบกวนๆของเขาสองคน สำหรับคู่รักคนดัง ดาราตัวแม่ ธัญญ่าธัญเรศ และนักธุรกิจเป๊กสัณณ์ชัย ที่เป็นไม้เบื่อไม้เมา ตีกันบ้างแต่ก็รักกันแหละ ที่ต้องบอกเลยว่าถึงเป๊กจะเป็นคนเจ้าชู้ แต่เขาก็รักและเคารพเมียมากนะคะ ลูกและเมียคือที่หนึ่ง แต่อะไรที่ผ่านมาแล้วก็แล้วกันไป ที่ล่าสุดในรายการแฉของวันที่ สิบ กันยายนที่ผ่านมา มีการเล่าแฉวีรกรรมฮาของธัญญา เวลาเมาแล้วน่ากลัวมาก พี่เป๊กพูดเองเลย น่ากลัวยิ่งกว่าผี ตัวใครตัวมันโดยเป็นการเล่าย้อนตอนที่ทั้งคู่ไปเที่ยวลาสเวกัส ธัญญาเมาพอเห็นพี่เป๊กปุ๊บลอยเลยค่ะ หมายถึงพี่เป๊กนะคะที่ลอย เพราะธัญญาฉุนหนักนึกย้อนถึงอดีต กระโดดถีบขาคู่จนพี่เป๊กล้มลงไปเลย
จะมีวันเมากันเกิดขึ้นจริงไหม
วันเมาเกิดขึ้นหมายถึงว่า
ก็คือวันที่เมาแล้วพี่เป๊กจะยอมพี่ย่าทุกอย่างถูกต้องถูกต้องไหม
ไม่เขากลัวค่ะเขาหนีเลย
ไม่อยู่
อ่า
จริงเหรอถ้าพี่ย่าเมาพี่หนีเลย
โอ้โหนี่มันแบบ ไม่นาคนาคจ๋านาคบินไปไหนไม่รู้แบบ
โหดโหดเลยอะโหดเลย
ขออนุญาตออก
คือความ
อ่ะไม่เถียงอ่ะ
พี่ก็เลยไปตั้งแต่ห้านาทีแรกเลย
อ๋อไปตั้งแต่ห้าทีเลย
กูกลับบ้านก่อนเลย
ไปเวกัสกันแล้ว
ที่
อ่า
ก็
อเมริกา
ใช่แล้วไปเมากันคนละที่แล้วไปเจอกันตรงฮอลเวย์ของโรงแรมแล้วเขาก็มากับพี่ชายพี่ใช่ป่ะ
อ่า
แล้วอยู่ดีเราก็จากสนุกสนานกับเพื่อนๆแล้วพอเห็นหน้าแล้วอยู่ดีความมันบุบบุบบุบเข้ามาอย่างเงี้ย
เขายังไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะ
เขา
แล้วก็แบบ
โดยที่เขาไม่ได้ทำอะไรเราเลยเหรอ
ยังไม่ได้ทำอะไร
แล้วแล้ว
ไอ้ไอ้ความนั้นมันอยู่ในหัว
มึง ก็กระโดด
อ๋ออยู่ฝังอยู่แล้ว
วิ่ง
เออทำไง
วิ่งกระโดดถีบแล้วพี่ชายเราเป็นคนคว้าเราอะแล้วเราคือขาลอยสองขา
อ่า
โอ้โห
ขาพี่เป๊กอะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็พี่ชายคว้า
กระโดดขาคู่เลย
ทั้งทั้งที่เขาไม่ได้ทำอะไรเราด้วยแต่ความหลังมันจดจำ
ไม่ได้ทำเออมันมาแบบมันชอบเป็นอย่างเงี้ยก็ว่า
พี่สวนป่ะตอนนั้นพี่สวนไหม
สวนเชี่ย
ไม่ได้ไม่
สวนยังไงเรา
โอ้โหแจ็ค
สวนพี่เป๊กไม่ทำพี่ย่าทำ
มึงก็ไม่น่าถามมาขาคู่ขนาดนั้นแล้ว
โอ้โหมึง
เออ
กูล้มเลย
ล้มเลยยอมเลย
เหรอ กลางคาสิโนเลยเหรอ
ณ จุดๆนี้ถ้าธัญญาเมาใครก็เอาไม่ลงแล้วล่ะค่ะ ต้องบอกเลยว่าพี่เป๊กยอมธัญญาจริงๆ โดนถีบแต่ก็ไม่ทำกลับ แถมไม่โกรธด้วย เพราะเข้าใจและเกรงใจเมียมาก ก็เป็นสไตล์คู่รักสามีภรรยาที่น่ารักไปอีกแบบนะคะ ตีกันบ้างทะเลาะกันบ้างเป็นธรรมดา